สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านทุกคนนะคะ สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ทั้งที่ไทยและก็ต่างประเทศ เจอกันเหมือนเดิมค่ะกับพี่น้องพาเฮงสำหรับแนวทางสามรัฐวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูย้อนหลังเนาะของวันที่ ยี่สิบสอง มีนาว่าผลออกอะไรนะคะสามรัฐ สาม อ่ารัสเซียออก ศูนย์ แปด สาม บวก ห้า หนึ่ง นะคะ ปิดที่บวกนะ อ่า แปดสาม พี่น้องให้เด่นแปดไปนะคะ แต่ว่าจับคู่ไม่มีสามเนาะไม่มีแปดสาม ใครวิ่งใครรูดนะคะสำหรับรัสเซียนี่ก็เข้าแปดสามนะ ก็จะได้แปดสามนะคะ ทีนี้อังกฤษอังกฤษปิดหกหนึ่งศูนย์สามเก้า อันนี้ไม่มีนะคะ อันนี้พี่น้องก็หลุดไปนะ อันนี้ สำหรับอังกฤษนะคะ เยอรมันปิดเจ็ดสองหนึ่ง อ่าสองหนึ่งสองบนสองล่าง ถ้าใครรูดสองนะสำหรับเยอรมันก็ได้ทั้งบนทั้งล่างนะคะสำหรับเยอรมัน อันนี้เมื่อวานนี้เยอรมันนี่ของเขา อ่าเด้งเลยนะคะ จะเลือกจะจะจับตัวไหนก็ได้บนล่าง เพราะว่าคู่กันเลยหน้า อ่าหน้าบวกค่ะ หน้าบวกเขาจะคู่กัน ถ้าสองสามก็สองสามล่างนะ เมื่อวานนี้ใครรูดนะก็ได้เด้งบนล่างนะคะสำหรับ เยอรมัน ทีนี้ก็มาดูของวันที่ ยี่สิบสาม เลยนะคะ พี่น้องจัดเด่นให้ที่ เด่นที่ ศูนย์ แล้วก็สาม นะคะ จะวิ่งจะรูด นะ จับคู่ก็จะมี ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ นะคะ ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด แล้วก็ศูนย์ แปด นะคะ ห้าคู่ นะ อันนี้คือเจาะนะคะ ส่วนสามก็จะมี สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม หก สาม เจ็ด แล้วก็สาม แปด นะคะ อ่าอันนี้ก็ห้าคู่เหมือนกันนะคะสำหรับสามนะ ถ้าหรือจะเลือกวิ่งเลือกลูดเลยก็ได้นะสำหรับ สามรัฐนะคะ อันนี้เด่น นะ วิ่งลูด นะคะ ใครที่ชอบแบบไหนก็ลองเลือกดูนะ จะวิ่งจะรูดหรือจะ หรือจะเอาเฉพาะตัวเจาะก็วัดไปเลยนะคะ ถ้าเลือกว่าจะอ่า ศูนย์ก็วัดไปเลยค่ะห้าคู่สามก็วัดไปเลยค่ะห้าคู่วัดดวงไปเลยนะคะ ถ้าไม่อยากวิ่งไม่อยากรูดนะ ทีนี้ ถ้าจะ แยกนะคะถ้าจะลองพี่น้องคิดว่า สำหรับรัสเซียน่าจะมา สำหรับรัสเซียน่าจะมา ศูนย์นะคะพี่น้องคิดว่ารัสเซียน่าจะมาศูนย์นะ อ่าส่วน อังกฤษอังกฤษน่าจะเป็น อังกฤษน่าจะเป็นสาม นะคะอังกฤษน่าจะเป็นสาม นะ อ่ะอังกฤษนี่เป็นไปได้น่าจะเป็นเป็นศูนย์นะคะเยอรมันอ่ารัสเซียกับอังกฤษเป็นไปได้ว่าจะมาศูนย์นะส่วนเยอรมันอาจจะเป็นสองนะคะน่าจะเป็นสองนะสำหรับเยอรมันนะคะส่วนยังไงก็ลองเลือกดูนะ อ่าชอบลองพิจารณาดูนะคะหรือจะจัดวิ่งจัดรูดเลยก็ได้นะสำหรับสามรัฐเรานะคะและเราก็มาลุ้นกันเหมือนเดิมค่ะขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆนะคะ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะ ถูกผิดยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้พี่น้องก็ฝากไว้แค่นี้นะยังไงก็อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายขอบคุณค่ะ